สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซีดีก็พาพี่ๆน้องๆมาเก็บดอกกระเจียวอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะคะแดดก็ออกจะร้อนนิดนึงนะคะเราไปเริ่มหากันเลยค่ะแต่ตอนนี้เราเจอเห็ดบดนะคะเราต้องเก็บเห็ดบดไปก่อนนะคะนี่ค่ะ คิดให้ดูไม่ได้นะคะ โอ้ยนี่ไงคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
เห็ดบดหรือเห็ดขอนขาวเนาะเห็ดขอน
ใช่ค่ะ เอาไปให้
เอาไปแกงใส่ผักหวาน
คุณ ใช่ค่ะ
ให้คุณพี่ทิพย์
นี่ค่ะ ได้มาหนึ่งเกาะหนึ่งกรัมนะคะ แล้วไปเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเจอค่ะดอกกระเจียวหนึ่งดอกค่ะ
อย่าเพิ่งถอนนะรอก่อน
นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มแบบแก่แล้วนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะกินได้ นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ
สุด
สุดปังนะคะ
หนึ่งดอก กำลังออกเลย นี่ค่ะสุดปัง
แม่นี่ค่ะอีกหนึ่งดอกเล็กๆกำลังขึ้น
ไหนคะ
กำลังขุดโผล่เลยนะคะ
ว้าว
นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ
นั่นอีกเนี่ย
หน่อยแม่
มากินดอกน้อยๆจ้ะยังแซ่บนะ
จ้า
หอมกรุ่น
นี่ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เจอแต่ดอกเล็กนะคะ พอดอกเล็กอร่อย นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะอีกหนึ่งดอก นี่ค่ะสวยอยู่นะคะดอกนี้ นี่ค่ะ นี่ดอก เยอะมากเลยนะคะตรงนี้
ป่าประจำ ไม่มีผิดหวัง
นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนนะคะ
ไหน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไงแม่อีกหนึ่งดอก นี่นะคะโอ๊ย
อันนี้กำลังโป่งเบิ่ง
แตกตา สองดอกนะคะนี่ ความสวย
ความสวย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้เก็บไว้พรุ่งนี้ นี่นี่นี่ นู่นมันเน่าแล้วบ่เท่าแล้วบ่
น่าจะเป็นสีม่วงนะนี่
บ่แม่นสีขาว
เพราะเนี่ย
เออกำลังออกเฮ้ยมันก็ไม่มีดอกแล้วมันตายแล้ว
รอแม่
ใช่ไหมแกะดิจับ
เหมือนมันช้ำน้ำตายอ่ะ เอาไหม
ไม่เอา
ตรงนั้นอีกหนึ่งดอก
สาม
ไหน เลอะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งดอกนะคะ
วันนี้มันมาในธีม ตูม
ใช่ค่ะ มีเน้นบานนะคะวันนี้
เราเน้นแบบ
เน้นตูมเน้นหวานเน้นอร่อย
ค่ะ
นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ๊ย อะไรอ่ะ นี่ค่ะ
นี่ลูกนี้ อันนี้ไม่ตูม
ไหนแม่ อ๋อ
เกือบตายว่าเจ้าลี เลย
นี่ค่ะ
ว่าหลายแล้ว
มีแต่ดอกตูมนะคะ
ไปค่ะ
เจอแล้วค่ะอีกหนึ่งดอก เจอแต่ดอกไม่บานจริงๆนะคะวันนี้ <laughs> นี่ค่ะ
แต่ก็สวย
สวยอร่อยเหมือนกันค่ะ
โอ้นู่น
ใกล้จะบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ
นู่นอีกดอกหนึ่ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มานี่แม่เจออีกแล้วหนึ่ง
ไป โอ้ความรี
นี่ค่ะ นี่ โอ้
สุด
สุดปังนะคะดอกตูมวันนี้ <laughs> วันนี้ให้ดอกตูมยืนหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะยืนคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่หนึ่งดอกนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เราขอ
สาม
เอาดอกจูมก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเอาดอกจูมก่อน สุดท้ายดอกบานนะคะ นี่ค่ะสองดอก
สุดปัง
อยู่ด้วยกันนะคะ ดีร้อนมากเลยค่ะดูจากเหงื่อนะคะไม่โกหกค่ะ ดูค่ะร้อนมาก เจออีกแล้วนะคะติดๆกันเลยนะคะตรงนี้
เยอะมาก
เดินอ้อมไปเข็มนาฬิกาก็เจอค่ะ นี่ค่ะ แล้วอันนี้ดอกนี้จะเอาได้ไหมนะคะมาดูกันค่ะ
ไหน ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะได้ตาย
มีแต่ดอกแบบเล็กๆอย่างนี้เลย นะคะ
นี่นะคะเจอแล้วค่ะอีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ค่ะ โยกนะคะค่อยๆโยก นี่ค่ะ นั่นไงแม่อีกหนึ่งดอก
ไหนคะ
ตรงหญ้าใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะแม่สีขาว
ดอกกระเจียวขาวหมดแล้วก็เป็นสีม่วงแบบนี้
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อร่อยเหมือนกันนะสีม่วงแล้วแต่คนมักเนาะ
ใช่ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะได้นะคะอีกหนึ่งดอก ดอกตูม อยากกินผัดกะเพราดอกกระเจียวจังเลยค่ะ
ไปหาเห็ดไป
<laughs> นี่ค่ะ
ผัดกะเพราเนาะ
ค่ะอันนี้ก็เลยค่ะ
แหวกแนว
ค่ะ นี่ค่ะ ได้เยอะเลยนะคะดอกตูม ได้แล้วนะคะอีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ค่ะ ดอกตูมจริงๆนะคะวันนี้หมานดอกตูม
เพราะว่าดอกบานต้องมาแต่เช้าถ้า
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงได้
ใช่ อีกหนึ่งดอก นี่ค่ะ
ขาเรียวสวย ไปค่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะ เจอแล้วค่ะอีกหนึ่งดอก ดอกตูมจริงๆนะคะวันนี้
<laughs> มีแต่ดอกแบบนี้เลยมาเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะเจอดอกขาวแล้วนะคะดีใจมากเลยค่ะ เพราะวันนี้คิดว่าจะเจอดอกตูมแบบตลอดป่า ถ่ายอันนานๆหน่อยนะคะแม่ก็จะเจอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่นี่ไงดอกตูม เจอดอกตูมอีกแล้ว นี่ค่ะ
แต่ก็สวย
สวย
ใส่บ้างเนาะ
อร่อยเหมือนกันค่ะ
เร็วมาก
นี่ ค่ะเจอดอกตูมอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
สองดอกเหรอ
จริงๆซีดีเจอดอกนั้นแต่ไม่คิดว่าจะเจอดอกนี้ด้วย แน่นมาก นี่ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้อีกหนึ่งดอกนะคะ อีกหนึ่งดอกนะคะนี่ค่ะแม่ค่ะมาเอาดอกนี้ก่อนนะคะแม่
นะคะ
เดินตามซีดีมาเลยค่ะ นี่ค่ะ
ใส่ อู้สายตา
นี่ค่ะเรียวเล็กนะคะ
เรือเล็ก
ดิ้นเลยค่ะ
ขาวเหรอ
ไม่ค่ะตูมค่ะ นี่ นี่ค่ะ
สุดปัง
สุดปังจริงๆนะคะดอกตูมวันนี้ดอกตูมมงนะคะไม่ใช่ดอกบานมงค่ะ
นี่ค่ะ โอ้สวยมากตัวนี้
โอ้เจอสองดอกเลยเหรอแม่
อวบเลยนะ ถึงแตกมาปานเห็ดเพาะ
นี่ค่ะ
เนาะนี่สงสัยตัวนี้ก็สิแตกขึ้นมาอีก
ใช่ ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่
อวบมากคุณแม่เลยเตี้ยตัน
<laughs> เจอแล้วค่ะอีกหนึ่งดอก
เยียบเลย
<laughs> ซิดี้ขอโทษนะคะซิดี้มองไม่เห็น นี่ค่ะ ซิดี้มองดอกนี้อยู่ว่ามันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่นะคะเกือบเดินเลย นี่ โอ้โหก้านแข็งแรงมากเลยนะคะ เนี่ย
สุด
สุดปัง
ไป
ปังจริงนะคะเหงื่อเนี่ยเหมือนออกกำลังกายเจอแล้วนะคะอันนี้ดอกตูมเหมือนกันโอ้ยล้ม ดอกตูมเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะไปกันต่อเลยค่ะ เจอดอกขาวแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ ออกไป ไม่ได้การไม่ได้ถ่ายเธอ นี่ค่ะ โอ้
สุดปัง
ดอกขาวนะคะปังจริงค่ะดอกขาวเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วนะคะจะเป็นดอกขาวมุดดิน
เสียบเสียบ
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะไปกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราเดินมาเป็น10 นาทีนะคะ ดอกแรกของป่านี้นะคะ โอ้ยนี่ค่ะ ชื่นใจ อาจจะเป็นดอกสุดท้ายแล้วนะคะไปดูกันนะคะ
ไปค่ะ
โอ้ย
โอ้สวย
เจอแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะซินดี้ก็ขอตัวไปตีวอลเลย์บอลก่อนนะคะวันนี้นะคะได้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าเจอแต่ดอกตูมนะคะเหมือนว่าสีขาวนี้มันจะหมดฤดูกาลไปแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นฤดูกาลของสีม่วงนะคะ นี่ค่ะได้พอแกงพอหนึ่งพอทอดอยู่จ้า
เอาไปชุบแป้งทอดเทมปุระเนาะ
ใช่ค่ะเอาไปชุบแป้งใช่ค่ะเทมปุระดอกกระเจียว
เออว่ะ
บ๊ายบายค่ะเจอกับซินดี้กับคุณแม่อายในคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ